สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นตัวนี้กันนะครับตัวนี้เป็นล้อแฟชั่นของ Lenso นะครับอยู่ในตระกูลคอนควิสต้าล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้ของ Lenso เขาเลยนะครับผมถอดมาเมื่อเช้ากับรถ Honda ซี อาร์ วี ลูกค้ามาเปลี่ยนล้อนะครับกับไปใช้ล้อแท้ติดรถนะครับล้อตัวนี้ถ้าเบิกกันใหม่เลยนะวันแรกแกะกล่องวงหนึ่งต้องมี เจ็ดแปดพัน ต่อวงนะยังไม่รวมยางเลยนะครับเป็น Lenso นะครับตัวคอนควิสต้าตัวนี้เป็นล้อแท้นะนะครับเป็นงานดีเลยวันนี้ผมมาส่งต่อให้ในราคาไม่แพงนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะล้อแท้ Lenso อย่างแรกเลยนะครับจะต้องผลิตในประเทศไทย นะครับ Made in Thailand นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นขอบสิบแปดนะครับกว้างเก้านะครับ offset อยู่ที่สี่สิบ นะครับ offset สี่สิบนะตา Lenso นะครับมีอยู่ข้างหน้าเลยนะครับเลเซอร์เรียบร้อยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนทักมาได้นะตัวนี้ใส่ Honda ซี อาร์ วี มางั้นหมายความว่ามันเป็นสเปครูน็อตห้ารู หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม นะครับใส่ได้กับรถทั่วไปได้ทุกคันนะครับของเก่ารับเทิร์นด้วยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรที่ถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ